อ๋อปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยฮอดแล้วฮอดแล้วนี่ถ่าย ถ่ายคลิปถ่ายคลิปจะเสสบายดีมาพอกับเบสแนว
แล้วปันกันเฮา เครื่องหอสองสามสอง
I love you
นี่ก็จะทุบบ้านเฮา
คนเขาคนเขาพี่น้อง
นี่นะนี่คนชุมนี่เฮ็ดทางบูมานี่เลยนี่
ไป
นี่คนออกเพื่อแต่เป็นทางย่างนี่ก็ย่างมานี่
อ๋อคือกันคล้ายๆ ใกล้เคียงใกล้เคียง ไปเดินทางเดินทาง แบบนี้แหล้วชีวิตบ้านนอกเข้าพี่น้อง คนแล้วก็ปั้นปั้นแล้วก็กินจะหน่อยนึง
เบา
เบิ่งต่างกันนะ
ปั่นแล้วก็กินบ่ได้ไปซีเนาะ กินโลด
เสียหำเขานำ ทางก็ไกลไกลพี่น้องพูน
ข้าวพี่ เนี่ยพวง
ท่านได้เกี่ยวจำนี่ก็ได้ โอ้ยนั่นแหละมาละอ้องนั่นแหละตาบหนึ่งนู่น โอ้ไก่กระเตยังชอบนู่นมันยังบอก ยังมาทางหลังก็ได้ ลายอยู่เป็นแถวเป็นแถวพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเอาเบิ่งเอาหอดแล้วคนร้ายหลี ผู้เก็บต่างหากผู้คนต่างหากพี่น้อง <coughs> เออฟันแล้วก็กิน <coughs> คน สำคัญกับมด สำคัญสำคัญกับมดแดงยิบหยาบยิบหยาบอยู่นี่
เพราะว่าทำไม
หยาดหยาดบดเอาแล้ว
อ่าลบเช้านะเว้ยลบเช้านะฮะ
<laughs> หลายเลยพี่น้องค่อยงงแล้วก็จะไม่ได้เอามึงได้แล้วเด้ หลายลีหลายลี
คอยล้างเตะกับตัวเขา
บกแล้วบกแล้วบกแล้ว คนหลายเกินพี่น้อง นั่งเบิ่งกันเนี่ย หัวหน้าได้ป่ะ จะได้เมื่อยวะ มีแห้งมันวะ อะไรจะเป็นเคยเคยกองซี่เบิ่งเอา จะมีแห้งบ่มีแห้ง ฮอตฮอตอยู่นี่ เพิ่นว่าบ่เมื่อยเพิ่นว่า คนหลายกำลังใจดี ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มืดดำ Channel เด้อพี่น้องใครเห็นแล้ว ฝากให้กำลังใจกัน เดี๋ยวสิตายเบิ่งว่าในจักสอบจักสอบ เมื่อยแล้วเพิ่นว่า สู้ๆเด้อสู้ๆเด้อ สำเร็จสำเร็จสำเร็จ รอบท้ายรอบท้าย ลายอยู่ลายอยู่ ได้ร้อยห้าสอบ รวมเบิดได้ร้อยห้าสอบ ในรถได้ร้อยแล้วอยู่นี่คือจะประมาณห้าสอบนี่แหละร้อยห้าสอบนี่แหละ
เฮ้ยอยากดังเลยเว้ยอยากดังเลยเว้ย
มันมัน ยาวแล้วยาวแล้ว คลิปจะยาวแน่เด้อพี่น้อง คลิปนี้ยาวแน่ เห็นแล้วเห็นแล้ว คลิปเก็บอนาคนเข่าฟันเข่ามื้อนี่ ไปเห็นแล้วอย่าลืมให้กำลังใจมืดดำ Channel แน่เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้กำลังใจซึ่งกันและกัน